ขนาดคนนั่งยังไม่ถ่ายพวกเราเลย
สวัสดีครับ สวัสดีสำนี้มาต่างจังหวัดครับ วันนี้ชัยนาทครับ วันนี้
FC ครับ
มาดูเกี่ยวกับท้องฟ้าจำลองนะครับ
กดติดตาม ทีวีทีวีกดติดตามพีท
ในศูนย์วิทยาศาสตร์ครับผม
เขาเป็นนักร้องเพลงนะครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองนะครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับ
ตอนนี้อย่ารอเวลานะครับ วันนี้เราได้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ
อันนี้กล้องใช้ได้จริงไหมคุณ
ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้เป็น กล้องส่องนะครับ
ซึ่งค่อนข้างชั้นนำครับ
ก็จะมีลูกโลกนะครับ อันนี้ เด็กๆนะครับที่มานะครับ มาดูท้องฟ้าจำลองข้างในนี้นะครับ เราจะมี พระอาทิตย์จำลองนะครับ ดาวนะครับ หรือระบบสุริยะ นะครับ อันนี้ เป็นการกำเนิดของจักรวาลนะครับ จะมีครึ่งซีก อันนี้เป็นครึ่งซีกของดวงอาทิตย์นะครับ อันนี้ของดาวพุธ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับจักรวาลราศีนะครับ นี่จะมีราศีต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาค่ะ
อันนี้เป็นดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ มันมีครึ่งซีกประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้อง โทรทัศน์นะครับ มันจะมีลำกล้องตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจำลองเกี่ยวกับยานอวกาศนะครับ ยืนบนโลก เป็นดาวจักรวาลขึ้นไปนะครับ เป็นท้องฟ้าจำลอง อันนี้เป็นเกี่ยวกับระบบดาวเทียมนะครับ เกี่ยวกับดาวเทียม
ค่อนข้างชั้นนำเลยนะครับ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับดาวเทียมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่คือสำหรับจำลองครับ ดาวเทียม อันนี้เกี่ยวกับดาวต่างๆนะครับอันนี้เกี่ยวกับเป็นดวงอาทิตย์ นะครับ ดาวพลูโต ดาวพฤหัสนะครับ เป็นดวงดาวต่างๆ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ จักรวาลนะครับ อันนี้เป็นดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะมีบริวารนะครับ อันนี้สำหรับ ที่ถ่ายรูปนะครับ นัก นากานะครับ นักบิน ติดตามช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ
ขนาดคนนั้นยังไม่ถามว่าเราเลย
สวัสดีครับสวัสดีสำนี้มาต่างจังหวัดครับวันนี้ชัยนาทครับวันนี้
FC ครับ
มาดูเกี่ยวกับท้องฟ้าจำลองนะครับ
กดติดตาม PETV กดติดตามพีท
ในศูนย์วิทยาศาสตร์ครับผม
เขาเป็นนักร้องเพลงนะครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองนะครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับ
ตอนนี้อย่ารอเวลานะครับ วันนี้เราได้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ
อันนี้กล้องใช้ได้จริงไหม
ศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับอันนี้เป็น กล้องส่องนะครับ
ซึ่งค่อนข้างชั้นนำครับ
ก็จะมีลูกโลกนะครับ อันนี้ เด็กๆนะครับที่มานะครับ มาดูท้องฟ้าจำลองข้างในนี้นะครับ เราจะมี พระอาทิตย์จำลองนะครับดาวนะครับ หรือระบบสุริยะ นะครับ อันนี้ เป็นการกำเนิดของจักรวาลนะครับจะมีครึ่งซีก
ช่างน่าสนใจ
อันนี้เป็นครึ่งซีกของดวงอาทิตย์นะครับ อันนี้ของดาวพุธ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับจักรวาลราศีนะครับ นี่จะมีราศีต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาค่ะ
อันนี้เป็นดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ มันมีครึ่งซีกประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นกล้อง โทรทัศน์นะครับ มันจะมีลำกล้องตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นจำลองเกี่ยวกับยานอวกาศนะครับ ยืนบนโลก เป็นดาวจักรวาลขึ้นไปนะครับ เป็นท้องฟ้าจำลอง อันนี้เป็นเกี่ยวกับระบบดาวเทียมนะครับ เกี่ยวกับดาวเทียม
ค่อนข้างชั้นนำเลยเนาะ
อันนี้เป็นเกี่ยวกับดาวเทียมนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ นี่คือสำหรับจำลองครับ ดาวเทียม อันนี้เกี่ยวกับดาวต่างๆนะครับมีเกี่ยวกับเป็นดวงอาทิตย์ นะครับ ดาวพลูโตดาวพฤหัสนะครับเป็นดวงดาวต่างๆ